งเธอสาวเธอสวยฉันจึงได้มอง หากเธอไม่สวยฉันจะไม่มองหากเธอไม่แจ่มฉันจะไม่จ้องฉันจะไม่มองให้หัวใจเต้น
ภาพผู้เยาว์นะวันนี้อาจารย์
สวัสดีค่ะ
ครับ
Morning.
สวัสดี
อยู่ใกล้กันไม่ได้เลย
สวัสดีค่ะ
ดูดดูด
โอ้ยไม่เอาแล้ว
ดูด
สวัสดีค่ะกุลิศลามนทองเพิ่มนะคะ มาจากราชบุรีนะคะ เป็นแม่ค้าผัดไทยตลาดน้ำดำเนินนะคะ
ฮัลโหลฮัลโหล ฮัลโหล ฮัลโหลสอง
ใครผ่านไปแวะไปชิมได้นะคะ บอกต้องถามว่าอร่อยหรือไม่อร่อยต้องถามอาจารย์ภูเอ้ยไม่ใช่ค่ะ อัมพรแล้วก็อาจารย์เกียรติพุทธกับพี่สา พี่สากับอาจารย์เกียรติพุทธบอกว่าไม่เอา พอแล้ว ถาดเล็กไม่ทันนะคะทานถาดกลาง
ผัดไทยเหรอฮะผัดไทยใช่ไหมฮะ
โอ้โห ใช่ค่ะ
โอ้ชอบมากเลย
อาดิอากุลิศลาขายผัดไทย คอนเซปต์คือผัดไทยถาดกะทิกุ้งสดตลาดน้ำดำเนินนะคะ มีเจ้าเดียวค่ะ อ่าพี่อาจารย์กิติพุทธบอกว่ากินไม่หมดหรอก แป๊บเดียวเคลียร์ไม่กี่ที พี่โกนอีกถาดหนึ่ง สองถาดนะคะ เกลี้ยงเลยค่ะ ไม่ได้จักกา
อร่อยอร่อย
อาจารย์ อาจารย์ดูถูกหนูนั้นเนี่ย ของมันอร่อยค่ะ อ่า อร่อยหรือไม่อร่อยไม่รู้นะคะ ต้องลองไปชิม ผ่านไปบอกได้นะคะลดพิเศษไม่พอแจกฟรีได้ด้วยค่ะ
อ๋อ สาธุ
กุลิศลาทุ่มทุนสร้างเลย อ่า ของหนู big size คือสามร้อยบาทนะคะ เดี๋ยวอย่าเพิ่ง เดี๋ยวง่วงกัน เดี๋ยวค่อยคุยเรื่องพลังศรัทธาว่าวันเหตุมันมาได้ยังไงนะคะ อ่า ของหนู big size ปกติใส่กุ้ง หนูใช้กุ้ง ยี่สิบสองไม่เกินยี่สิบสี่ตัวโลนะคะ อ่าสามร้อยปกติใส่หกตัว แต่กุลิศลาไม่งั้นค่ะ เจ๊กุลผัดไทยมองแขกเลยค่ะ แขกมากี่คนใส่เท่าแขกเลยค่ะ เดี๋ยวขาดทุน เดี๋ยวแขกขาดทุนนะคะ ค่ะ อ่า วันนี้ จะขอชม และก็เผา ขอชมอาจารย์กิติพุทธกับพี่สานะคะ เขาคิดถึงหนูเขาไปหาหนู ตอนนั้นหนู ขายไทย ไกด์อ่าทัวร์ทัวร์ต่างชาติเข้า วันธรรมดาขั้นต่ำก็สามถึงสี่พันวันเสาร์วันอาทิตย์เจ็ดถึงแปดพันนะคะ ทุกวัน อาจารย์กิติพุทธไปหา พี่พี่สาวบอกว่า พี่กุล อาทีแรกอาจารย์เกียรติพุทธเกริ่นก่อน อ่าดีไหมคะดีขายอยู่แล้ว มีธุรกิจตัวไม่เอาแล้วค่ะอาจารย์เบื่อแล้ว เบื่ออะไรคะหนูไม่ได้เบื่อหนูไม่ได้เบื่อธุรกิจนะคะหนูเบื่อคนค่ะ หนูโดนมาทุกบริษัท ตอนมาก็ดีหมดละค่ะพอพอสักครึ่งหนึ่งพอเราชักชักขึ้นหน่อยพอช้อนลูกไปเกลี้ยงเลยค่ะเลิกดีกว่านะคะทำธุรกิจเป็นนายตัวเองดีกว่า แล้วก็อาจารย์กิติพุทธเขาบอกว่า เออเนี่ยกาแฟตัวเนี้ยกินแล้วดี พี่สาพูดอาจารย์กิติพุทธก็ไม่ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็เดินหายไปเลยนะ กลับมาเอาทิ้งไว้หนูสองซองพอดีใกล้โควิด อ่าหนูก็พอได้เสร็จแล้วหนูก็โยนใส่กระเป๋าของหนูทุกวันเลยก็หิ้วไปด้วยไปตัดขายผัดไทยก็หิ้วไปหิ้วกลับอยู่ในกระเป๋าอะครับ นานอยู่ครับ เสร็จแล้วติดโควิด นอน หยุดยาวเลยสองอาทิตย์ จะเปลี่ยนกระเป๋าหรือกระเป๋าเฮ้ยเจอกาแฟ อ่าพอเจอกาแฟเสร็จแล้วไหนลองหน่อยดิอาจารย์บอกกินสามวัน หนูว่าปกติหนูกินกาแฟท้องตลาดไม่ได้กาแฟยี่ห้อบางยี่ห้อหนูทานไม่ได้เพราะว่าหนูเป็นเรื่องระบบกล้ามเนื้อหัวใจ ก่อนที่จะทำธุรกิจตัวเนี้ยคือต้องทำบอลลูนสามเส้น หนูไม่ทำค่ะ ใช้อ่าพวกอาหารเสริมเนี่ย ดูแลตัวเองถึงได้ทุกวันนี้ อาจารย์บอกกินวันสามซองหนูให้ไว้สองซองหนูกินหกวัน ก่อนกินหนูชั่ง แปดสิบหก กินไปสองซองหกวันไปชั่ง เดี๋ยวแปดสิบสี่เสร็จแล้วหนูก็พอดีพี่สาโทรหา เป็นไงบ้างอ๋อดีค่ะนอนยาวเลยค่ะตอนนี้ อาจารย์มาหาหนูหน่อยดิไอ้กาแฟเนี่ยมันเป็นยังไง อาจารย์เขาก็เลยถามว่าเพราะอะไร อ๋อไม่อะไรหรอกค่ะหนูเพิ่งกินไปมาคุยให้หนูฟังเนี่ยว่ากาแฟมันทำด้วยอะไรมันกินแล้วมันมีผลอะไรไหมที่หนูลดหนูกินหลายตัวนะคะ ตัวไหนบริษัทไหนที่หนูทำเขาบอกว่ามีตัวลดน้ำหนักหนูกินหมดแล้วค่ะไม่เคยลดเลยค่ะลดได้อย่างมากก็คือสองอาทิตย์ พอหยุดกินเขาก็มาอีกเหมือนเดิมมากกว่าเดิม ก็ลองมาคุยอาจารย์เขียนแผนแล้วก็ทิ้งไว้แล้วก็ไป เสร็จแล้ว ไม่ยอมบอกหนูด้วยนะ ว่าคนใกล้ตัวหนูสมัครแล้ว แล้วคนใกล้ตัวก็หน้าตีด้วยนะ ใครอยาก ใครอยากเป็น upline หนูมักยกมือขึ้น ปลด upline ค่ะ แอบไป สมัครแล้วก็แอบไปกินแบงก์กันตามลำพัง วันเดียวกันที่อาจารย์กิติพุทธ เอากาแฟสลิมมาให้หนูสองซอง อาจารย์ชูแอบไปกินแบงค์แล้วก็เหลือครึ่งซองจะให้ทั้งซองก็ไม่ได้ แกกินไปแล้วครึ่งหนึ่งตอนเช้าแล้วแกก็ห่อเอายางรัดมาส่งให้หนูแม่แม่ลองกินพอกินแล้วมันดีจริง เขาพูดแค่นี้หนูก็เออหนูก็ใส่ย่ามหนูเหมือนเดิมเอี้ยมที่ใส่ไข่ของก็ใส่ไว้เนี่ยแล้วล่ะก็ไม่ได้สนใจ เสร็จแล้วเหมือนอย่างว่าพอกินอาจารย์ กาแฟแบงค์ที่อาจารย์ ชูให้หนูยังไม่ได้กินนะหนูยังเก็บไว้เลย แต่ตอนนี้กินไปแล้ว เสร็จแล้ว พออาจารย์กิติพุทธมาเล่าให้หนูฟังโอเค ลองเอามาให้หนูกินหน่อยเด้ อาจารย์เอามาให้หนูกล่องหรือสองกล่องไม่รู้สองกล่องมั้ง หนูก็ลอง ลองลองทำไมรู้ไหมไม่ได้กินนะ ลองบอกลูกศิษย์ก่อน ลูกศิษย์บอกเอิญแม่เอาลงมาหนูก็ส่งให้ลูกศิษย์ไปลูกศิษย์บอกว่าแม่ลดจริงดีจริง เสร็จพอดีจริงเสร็จแล้วหนูก็เลย เป็นสมาชิก เจ็บใจไหมคะ สามีเป็นคนแนะนำเรา มันน่านะเนาะ แล้วแอบโทรมาบอกเลยนะแม่แม่พ่อกินกาแฟแบงค์หน่อยนะ เช้าตื่นขึ้นมาไม่ได้ทำอะไรเลยนะไม่ได้คิดอะไรเลย มัน มันมันมันค้ำกันเขาบอกว่ามันค้ำพระพระกับม้าเขาของหนูไม่รู้ หาที่ลงเอาเองนี่ค่ะคือที่เหตุเป็นเหตุที่หนูมานะวันนี้บอกตรงวันนี้เจ้าของตลาดไม่ให้หยุด นะคะเป็นวันอาทิตย์เพราะหนูว่าเป็นตัวชูโรงของตลาดตลาดไม่ให้หยุด ขายก๋วยจั๊บด้วยวันนี้ก๋วยจั๊บหนึ่ง อ่าหนึ่งที่ ผัดไทยหนึ่งที่วิ่งไปก็วิ่งมาอยู่งั้นเองวันนี้โชคดีที่มีลูกน้องสองคนนะคะ เสร็จแล้วลูกน้องถามว่าพรุ่งนี้เจ๊มาบอกอ๋อมาไม่เป็นไรหรอก ก็บอกว่าทีมงานที่เพชรเอ่อหัวหินกับเพชรบุรีไม่มาไม่เป็นไร เจ๊ไม่ไปหรอก แต่ อ่าเครื่องก๋วยจั๊บเก็บกลับบ้านหมดเลยมาแช่ช่องฟิตเดี๋ยวถ้าเกิดพลาดมาแล้วมันจะเน่าคาถัง อ่ายังยังโทรมาแซวพี่สาวว่าหนูไม่มานะคะ พี่สาวบอกว่าพี่กุลไม่มาตายแน่เลยคนคนขาดแน่เลย พี่กุลมาคนเดียวเต็มรถเลยไม่ได้มาเพราะพี่กุลนะคะทุกคนพร้อมใจกันมาเองจริงไหมคะ หนูว่าหนูจะพูดเยอะไปแล้วนะเนี่ย
เอาเลยค่ะ
อะไร
เอาเลยค่ะ
อะไร
เอาเลยค่ะ เวทีนี้เป็นของเรา
อ่ะ ค่ะ ที่อาจารย์ชูว่าว่าอะไรนะคะพูดใหม่
อะไรนะ
ที่ ทำขวัญเมื่อกี้พูดใหม่เอ๊ะอยู่ใกล้เมียหน่อยเดี๋ยวลืม ลืมเมียป่ะไม่รู้
คำฝันอะไรอ่ะ
อ่ะก็ที่พูดเมื่อกี้เนี่ย
อะไร
อ่ะว่ามา
โอ๊ยทำไมเสียงอ่อนจังเลย ทีแรกเสียงชัดเจน
เสียงที่บอกว่าดูตัวเองหรืออะไรเนี่ยอ่ะพูดใหม่ดิ
อ๋อเหรอ
ให้รู้จักตัวเองให้พูดใหม่เอาพูดทวนสิ
รู้จักตัวอ๋อ
ผ่านหลวงพ่อนะอ่ะ
มองตัวเองให้ออก บอกตัวเองให้ได้ ใช้ตัวเองให้เป็น
แล้วก็เมียใช้อย่าบ่นนะจ๊ะ
บ่นได้ยังไงแล้วเมียใช้อะแหม เพราะเรียกไปไหนนะต้องติดแว่นตลอดเลย ไม่งั้นมันกลับบ้านไม่ถูก <laughs>
ไม่จริงค่ะขอเถียงตายเลยก่อนที่หนูจะกินสลิมนะคะโทรฮัลโหลโอ้ยน้ำมันมันแพงไม่ว่างหรอกเดี๋ยวพ่อไปนู่นพ่อไปดิ ตั้งแต่กินสลิม มาทุกวันไม่รู้จะมาทำไม นะคะวิ่งจากวัดเพมาตลาดดำเนินเพื่ออะไรรู้ไหมคะมากินผัดไทยจานแล้วก็กลับ ไม่รู้จะมาทำไม จริงไม่จริงไม่รู้อาจารย์เชื่อหนูเพราะหนูพูดจริงจริงค่ะ
เจนจ้ะเจน
จริง อ๋อไม่ได้ใส่เลยค่ะเพราะแม่ค้าไม่ว่างเลยค่ะ แม่ค้าก็ไม่ค่อยได้คุยด้วยหรอกค่ะแม่ค้ายุ่งวุ่นวายมาถึงก็หิวผัดไทยให้จานหนึ่งแป๊บเดียวหายกันไปแล้ว หนูบอกแล้วอย่าเอามาให้หนูกินหนูไปไหนไม่ได้เลยเห็นไหมคะ ค่ะงั้นก็รบกวนเวลาของทุกท่านแค่นี้นะคะสนุกสนุกค่ะไม่ใช่อะไรอาจจะอีกนานได้จะยินได้ยินเสียงหนูแบบนี้นะคะถ้าตลาดเปิดเมื่อไหร่น่าจะยาก แต่ก็ไม่แน่นะคะถ้าวันนี้ ไปที่ร้อยเอ็ด ถ้าหนูได้รถกลับมาหนูหาคน อ่าทำผัดไทยต่อแน่นอนเลยค่ะ
แล้วหาคนขับรถใหม่
อ๋อไม่ค่ะไม่หาใครขับรถค่ะคนขับรถนะคะน้ำมันต้องเติมอาหารต้องเลี้ยงต้องนอนด้วยทุกอย่างขับเองไปเองคนเดียวไม่มีใครบ่นค่ะ
โสดนะนะ
โสดเจเจด้วยล่ะ ถ้าวันนี้เขาได้รถนะเขาโสดจริงๆด้วยล่ะเขาขับรถไม่เป็นเดี๋ยวเขาก็หัดขับได้
โสดนะนะคนบางคน
อ่ะขับ เดี๋ยวนะไม่ ไม่ติดและห้ามคุย ขับซื้อรถเก๋งวีออสคันนี้มาไอ้อะไรนะ
อย่าแย่งกันอย่าแย่งกันไม่มีอะไรอัน
ไม่ใช่ซื้อรถมานะคะ เมื่อก่อนเก็บกระบะ แม่หัดขับรถขับขับไปยันสระบุรีไปไหนไม่รู้ให้ขับกลับมาค่ะและอีกสามปีจับอีกทีหนึ่งถามว่าเป็นไหมคะรถ คันนี้ก็เหมือนกันค่ะรถเก๋งคันนี้ก็เหมือนกัน ตั้งแต่ซื้อมานี่ห้าหกปีแล้วค่ะ ขับ สองเดือนแรกคนหนึ่ง แล้วก็ทุกวันนี้ยังไม่ได้ขับเลยค่ะ คนขับจ้องจะขับคนนั่งข้างตลอด แต่ไม่ยอมให้คนนั่งข้างขับรถจ้ะ เดี๋ยวโมโหเดี๋ยวพรุ่งนี้ไปเอามาอีกคันหนึ่งเนาะ ไม่เป็นไรค่ะพี่น้องทุกคนหนูขอสัญญานะคะถ้าพรุ่งนี้หนูไม่ได้รถก็ไม่เป็นไรค่ะหนูจะพยายามทำพลังศรัทธาให้ ได้ยอดเยอะๆนะคะ อ่าอุดหนุนหนูหน่อยนะคะหนูขายของตั้งแต่ขึ้นมาจนจะกลับเลยค่ะ นะคะ ค่ะหนูเป็นศูนย์นะคะ ใช้ได้ถ้าเมื่อไหร่ไม่พอบอกนะคะเดี๋ยวปิดให้อีกหนึ่งโบบายค่ะไม่เป็นไรขอให้ทันอย่างเดียวนะคะอย่าให้พี่น้องต้องเดือดร้อนเพราะหนูเองหนูเครียด คนสั่ง ของอ๋อเดี๋ยวก็มาพรุ่งนี้มามะรืนนี้มาสองวันมาลูกค้าบอกว่าไม่เอาแล้วค่ะ บอกไม่เอาไม่ได้นะคะสั่งมาแล้วไม่เอาไม่ได้เก็บตังก่อนด้วยหนูอ่ะ อ่าถ้าซื้อสั่งแล้ว มารับตามตรงที่ของมาถึงไม่มีปัญหาค่ะคิดเก้าร้อยถ้ายึกยักเลื่อนเวลา บิดพลิ้วคัดคิดพันสี่นะคะ นั่นแหละค่ะหนูแหละ <laughs> ไม่ค่ะหนูไม่เคยทำแบบนั้นนะคะนี่คุยเล่นสนุกสนุกนะคะให้หนูหายเครียดบ้าง <laughs> ค่ะแล้วก็พลาประชุมขอโทษทีนะคะดึกไปนิดนึงหนูกลับจากตลาด หกโมงครึ่ง หลับแล้วค่ะ ถ้าตั้งใจต้องตั้งนาฬิกาปลุกว่าเขาประชุมกันเมื่อไหร่หนูถึงจะตื่นทันนะคะ <laughs> พอแล้วนะคะ อยากรู้อะไรก็ถามใหม่นะคะตอบได้ทุกขั้นตอนกี่รอบก็ช็อตเดียวเดิมค่ะ หนูตอนนี้หนูกินไปสองกล่องแล้วนะคะลงไป เก้าโลครึ่งน่าจะถึงสิบโลแล้วค่ะ นะคะแล้วก็ตอนนี้หนูหยุดกินมา อ่าสามอาทิตย์แล้วยังไม่ได้แตะเลย ก็ยังไม่ขึ้นนะคะยังอยู่เหมือนเดิมแต่วันนี้พองนิดนึงเพราะเมื่อคืนไม่ได้นอนหนูเป็นคน ม้ามโตอดนอนเมื่อไหร่บวมเมื่อนั้นแหละนะคะเดี๋ยวจะกะ ได้ข่าวว่าจะมีรางวัลแจกใช่ไหมคะมีสลิมหรืออะไรคะ กล่องเดียวพอเหรอคะ พอไหมคะ
พี่กูให้อีกสักสองกล่องก็ได้ค่ะพี่กูให้สอง
พอไหมคะ
ไม่พอ
อ่าไม่พอโมบายให้แบงค์หนึ่งกล่องค่ะ ค่ะขอบคุณนะคะแค่นี้ต่อให้ upline พูดมั่งเออโทษทีแนะนำลืมเลย upline รูปหล่อเป็นคนแนะนำเราค่ะ
หล่อไปหมดแล้ว ไม่เป็นไร แม่ขับนะพ่อขี่เอง
แต่จะขี่อะไร
ขับเป็นเราขับไม่เป็นเราขี่อย่างเดียว ครับเอาต่อไปนะต่อไป